ครับเช้านี้ที่สะพานไม้ไผ่อ่างเก็บน้ำลาดกระเฌอนะครับ ที่สวนบัวภูพานนะครับ เป็นสะพานไม้ไผ่ เดินสำรวจครับ
เมื่อคืนสัมผัสบรรยากาศแคมปิ้งครับนอนกระท่อม
ครับวันนี้หมอหมีหนีเที่ยวก็อยู่ที่สวนบัวภูพานนะครับริมอ่างเก็บน้ำลาดกระเฌอนะครับ นี่นะครับร้านกาแฟเล็กๆบนเทือกเขาภูพานนะครับ พาไปดูครับร้านกาแฟ ร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ที่เทือกเขาภูพานนะครับ ลาดกระเฌอคาเฟ่นะครับเป็นกาแฟสดนะครับ รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับถ้าผ่านมาก็ แวะมาชิมได้เลยนะครับ
ป้ายก็บอกรสชาติเปลี่ยนเพี้ยนก็ได้ <laughs> ราคาไม่แพงแต่ต้องได้ครับ
นี่นะครับเป็นกาแฟสดเลยนะครับ
ลงมา
ช่วงที่รอกาแฟก็เดินดูรอบๆร้านนะครับเป็นการแต่งแบบ
มาเฮ็ด ล่าได้ เมื่อยแห้งทุกคนว่า
ของสะสมนะครับ
ไล่ไปถาม เล่าว่า ปลาก็จะนั้นปิ้งกินมันนั่นก็ได้ มันกินง่ายอยู่ดอก
กาแฟแก้วแรกของที่นี่นะครับลองชิม อเมริกาโน่ร้อนนะครับอเมริกาโน่ร้อนนะครับ
ไปต่อไปแค่นี้ ได้เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆ แฟนเนี่ย
บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับต้นหว้านะครับ นั่งจิบกาแฟไปด้วยชมวิวอ่างเก็บน้ำลาดกระเฌอ ไปด้วย
บรรยากาศ ทุ่งนาเล็กๆนะครับ ที่ สวนบัวภูพานร้านกาแฟ บรรยากาศตื่นในเช้านะครับ ชมทุ่งนาแล้วก็นั่งจิบกาแฟ ฝากด้วยนะครับ ลาดกระเฌอคาเฟ่นะครับ ถ้ามาจากตัวเมืองสกลนะครับ ขึ้นมาภูพานนะครับ ผ่าน ตำหนักผ่านโค้งปิ้งงูมานะครับ ห่างจากตัวเมืองสกลนครประมาณไม่เกิน 20 กิโลนะครับ แต่ถ้าผ่านมาจากเส้นกาฬสินธุ์สกลนครนะครับ ก่อนที่จะถึงโค้งปิ้งงูนะครับ ประมาณสัก 3 กิโลนะครับ ด้านขวามือนะครับ ยังเยื้องกับ ถ้ำเสรีไทยนะครับ